โอ้โห ชายชนนะครับ แตกหลอดใหม่นะครับ ป้ายใบมาเลยนะครับผมวันนี้นะครับแอดมินนะครับมีสูตรบำรุงแบบเข้มข้นนะครับผมที่ใช้ราดที่โคนต้นนะครับ แบบเร่งด่วนนะครับทำแล้วเห็นผลมากๆนะครับผมก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ นี่จะพามาดูอะไร หลังจากที่บำรุงนะครับสัปดาห์ละสองครั้งนะครับผมดูชายชนนะครับเขาทิ้งใบไปแล้วนะครับหนึ่งใบแล้วเขามีหลอดใหม่ขึ้นมานะครับแตกหลอดขึ้นมานี่โอ้โหใบสวยมากๆนะครับผมแต่ละต้นแล้วดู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 นางไหมนะครับก็ยังเริ่มแตกออกมาแล้วหลังจากทิ้งใบไปหนึ่งใบนะครับผมอาจจะหัวใหญ่แล้วเดี๋ยวจะหาเวลาว่างนะครับพามาดูหัวแล้วก็ผ่าหัวเลยนะครับดูอย่างนารายณ์เรือนภพนะครับที่เคยมีใบสีเขียวสองใบนะครับแล้วก็ทิ้งไปแล้วดูเขาแตกหลอดขึ้นมานะครับกัดสีมาเลยดูอย่างเบบีนี่โตวันโตคืนมากๆนะครับเพื่อนๆก็นะครับเห็นแล้วแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับวิธีทำวิธีบำรุงนะครับวันนี้นะครับผมมีสูตรเด็ดมากๆนะครับผมในการบำรุงเร่งหลอดนะครับผมเร่งใบแล้วก็ใบแข็งแรงก้านแข็งแรงอีกต่างหากนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับผมวัตถุดิบวันนี้นะครับผมใช้นมนะครับหนึ่งกล่องแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับผมเพราะว่าทั้งนมทั้งไข่ไก่นี่เอามารวมกันแล้วก็เอาไปรดไปราดนี่นะครับโอ้ยสารอาหารครบมากๆนะครับเหมือนว่าเราคูณสองไปเลยนะครับทำให้บอนสีแล้วนะครับแข็งแรงนะครับเราก็ตอกไข่นะครับผม ใส่ลงไปเลยแล้วก็ตีไข่ให้แตกก่อนนะครับผมเพราะว่าเราจะยังไม่นำไปใช้นะครับจนกว่าเราจะผสมส่วนผสมนะครับให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากผมตีไข่เรียบร้อยแล้วผมก็จะใส่นมลงไปหนึ่งกล่องเลยนะครับแบบนี้นะครับผมนี่ใส่ลงไปเลยนะครับผมให้ทำนะครับสูตรนี้นะครับให้นำไปใช้นะครับสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับเพื่อนๆเป็นการดีมากๆนะครับหลังจากผสมเสร็จแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับส่วนวิธีใช้นะครับไม่ยากเลยนะครับไปดูกันนะครับว่าผมทำยังไงก็เราจะตักนะครับกระถางละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมนี่แบบนี้เราราดที่โคนต้นไปเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่ทำไปเลยนะครับผม มันจะช่วยในการเพิ่มแร่ธาตุสารอาหารทุกอย่างเลยนะครับให้บอนสีเรานะครับผมสูตรนี้นะครับผมแล้วก็ใบที่ออกมานี่โอ้โห แข็งแรงนะครับใบใหญ่นะครับก้าน แข็งแรงอีกต่างหากนะครับอืมเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับดูอย่างนางไหมเห็นไหมแตกใบใหม่ขึ้นมาใบเล็กๆเนี่ยนะครับผมดูสีเขาสิสดมากๆเลยนะครับผมลองดูนะครับนี่ผมก็จะบำรุงแบบนี้นะครับสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งไปอย่างนี้นะครับระยะเวลาก็ประมาณสามเดือนเลยนะครับผมเราหมั่นดูแลแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่การบำรุงนะครับส่วนคลิปการบำรุงต่างๆนะครับผมที่ผมทำนะครับผมก็ให้แนะนำเพื่อนๆนะครับไปดูย้อนหลังได้นะครับผม ก็ทำไม่ยากนะครับ อุปกรณ์และวัสดุสามารถหาได้ในครัวเรือนทั้งสิ้นนะครับผมทั้งการฉีดพ่นทั้งอะไรต่างๆนานานะครับผมกำจัดหนอนกำจัดแมลงนะครับผมผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับในช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับผมนี่เห็นไหมนี่ดูต้นนี้ใบสวยมากนะครับดูลายเต็มใบเลยนะครับนี่เห็นไหมเออนะครับเพื่อนๆนี่พามาดูอะไรนางไหมเนี่ยถ้าอย่างสมมุติว่ากระถางใหญ่นะครับให้เราราดไปเลยประมาณทักสองช้อนโต๊ะนะครับผมราดที่โคนต้นแบบนี้เลยนะครับผมเห็นผลมากๆนะครับ ระหว่างราดนะครับบำรุงบอนสีเรานะครับให้ตรวจเช็คด้วยนะครับว่ามีหนอนมีแมลงมารบกวนไหมนะครับผมนี่ดูอย่างนาลายเรือนภพนะครับหลังจากทิ้งใบไปสองใบนะครับดูหลอดใหม่แตกขึ้นมาเป็นสีมาให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับผมเพื่อนๆลองนำไปใช้ได้นะครับสูตรนี้นะครับดีมากๆแล้วก็เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับไม่เสียหายนะครับผมดีกว่าเราไปซื้อปุ๋ยเคมีสารเคมีมาใส่แล้วก็เป็นผลเสียต่อระยะยาวนะครับสูตรนี้นะครับยังสามารถลดราดกับพวกไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลยนะครับลองนำไปใช้ได้นะครับผมดูอย่างฝูงนกกระทานะครับดูแตกใบออกมาโอ้โหสวยวันสวยคืนนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเห็นไหมนี่นะครับอืมก็ยังไงนะครับผมเพื่อนๆวันนี้นะครับดูนะครับชายชนนะครับทิ้งไปสองใบนะครับหลอดใหม่แตกขึ้นมาป้ายสีเต็มใบมาแน่ๆอ่ะชื่นใจแล้วนะครับเอาใจเลยนะครับคนรักบอนสีนะครับพวกไม้สีกัดใบอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำให้นำไปใช้นะครับถ้ายังไม่รู้วิธีบำรุงนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับผมแล้วก็ตรวจเช็คตรวจสอบนะครับว่ามีหนอนแมลงมีมดมาอาศัยอยู่กระถางไหมนะครับดูอย่างกุสุมานะครับผมที่แตกใบใหม่มาใบสีสดมากๆนะครับใบนี้ก็ยังสดอยู่เลยนะครับผมนี่ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับลองนำไปใช้แล้วก็ลองนำไปบำรุงนะครับผมเห็นผลมากๆนะครับผมหากเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะเอาเทคนิคการบำรุงดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับให้บอนสีเรานะครับสวยนะครับผมแตกหลอดแทงใบแล้วก็ใบแข็งแรงสุขภาพใบดีนะครับก้านก้านใบก็คือแข็งแรงเลยนะครับผมก็จะเอามาฝากเพื่อนๆอีกรอบนึงนะครับผมในคลิปหน้านะครับผมว่าผมใช้วิธีบำรุงอะไรบ้างนะครับผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ลงได้ดูทุกวันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย